ປາມັນງາມໆ ທຸກຄົນເອີຍ ໃຫຍ່ໆ ໃຫຍ່ ແຕ່ໂຕມັນສູງນະ. ອັນນີ້ແໜມໃຫຍ່ນະ ແໜມໃຫຍ່ນະໝົດ. ອ່ອນ ດົງນີ້ກໍໃຫຍ່ຢູ່. ນີ້ໂຕບັກໃຫຍ່ນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ໂຕແມ່ອີກລະ ມັນແຕ່ຂີ້ດິນເນາະ.
ມັນມາແລ້ວເດ້
ຫຼາຍໆ ຕົວນະ
ມີດນະ ມີດຜ່າໝູ ພີ່ເຫັນມີດເດ້.
ເຮົາຊິໄດ້ຜ່າເອົາໜໍ່ໄມ້ດູນ້ອຍໆ ດຽວຈະປາຊິລອງຜ່າແກງລອງເບິ່ງນະ. ປາກໍຫິວຂ້າວເລີຍ ປາປົງຂໍໂທດເອີຍ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະກະສະຫວັດດີເນາະ FC ທຸກທ່ານ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະກະຮັບຊົມຊ່ອງສະປັດເນາະ. ສະປັດກະຂໍທັກທາຍສະບາຍດີຍາມແລງໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍາມແລງໆ ມື້ນີ້ນະ ສະປັດວ່າຊິໄປຫາໜໍ່ໄມ້ອັນ ກັບຫຼານນະ ໄປກັບຫຼານສອງຄົນນະ ຕາມແຄມເຊນີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະປັດກະຫາຍໜ້າຫາຍຕາໄປເຫິງເຕີບນະ ສະປັດກະຫຼັງຈາກມາແຕ່ຫຼິ້ນສົງການ ແລ້ວກະສະປັດກະບໍ່ໄດ້ເອົາຄລິບລົງນະ ສະປັດກະມານອນນາ ມາກົດມັນຕົ້ນ. ຕອນນີ້ກະສະປັດກະຊິໄດ້ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ກ່ອນທຸກຄົນເດີ ດຽວມັນຄ່ຳກ່ອນນະ ກິນຕາມແຄມເຊນີ້ແຫຼະ. ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ບໍ່ໄດ້ ໄປໄດ້ກະໄປເບິ່ງນຳເດຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໜໍ່ໄມ້ສອດເຂົາເຈົ້າຈູດແລ້ວມັນອອກນະ ຈະໄປເບິ່ງມັນອອກ ມັນອອກ ກໍໄປຫາເບິ່ງນຳເດຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປກັບຫຼານສອງຄົນນະມື້ນີ້ນະ ຫຼານພາໄປ. ກໍມີ ມາເລີຍ ເມື່ອຍດິ ມາຫາໜໍ່ໄມ້ກັບຫຼານນະ ຫາໜໍ່ໄມ້ເຂົາເຈົ້າຈູດທຸກຄົນເອີຍ. ເບິ່ງກ່ອນ ມີບໍ່? ເອີ ມີຢູ່ເນາະ. ມີຢູ່ໄດ໋ ນີ້ແໜງ ໄມ້ສອດໄດ໋ທຸກຄົນເອີຍ ມັນຈຸ ເຂົາຈູດແລ້ວກໍມັນປົ່ງນະ. ເອີ ມີຫຼາຍຢູ່ເດ້ ເບິ່ງ.
ອັນນີ້ໃສ່ນະ ເອົາບໍ່?
ເອົາແລ້ວນະ ກໍມາ ເອົາ ຫຼາຍຢູ່ ນີ້ເຂົາມາເອົາ.
ปลามันงามทุกคนเลย ง่ายๆอย่างเงี้ย แต่โต๊ะมันตุ่มนะ มันไม่แหนมง่ายนะ มันไม่ชอบ นี่ระเบิด ไม่เป็นไรแบบนี้นะ นี่บ่ นี่บ่ล่ะ อย่างน้อยมานี่เนาะ นี่มัน ไปหาคนอีกทุกคนเลยมาเขาจูดปุ่นนะ
ง่ายนะ
เขาหาหน่อไม้บ่ เขาหาหน่อไม้บ่ เขาทางให้บ่ ไปแต่นี่บ่ เจ้าจูด มีบ่ล่ะ มีบ่ มีแต่แหนงมันละ
เอาไว้นั้นในนี้ก่อน
เอาแล้วนะอธิบายได้เอานะ แหนงมันนะ มีทุกคนเลย เดี๋ยวเลยจะเขาหาก่อนแล้วก็หากะหาไป แหนงใหญ่ๆทั้งหมด เขาหา กะหาได้ละ แหนงใหญ่ๆทั้งหมดเอา เขาหาหมดแล้ว อ่อนนี่เนาะ ไม่สดนะ อ่อนก็หากะหาเลยจะเขาเอามาลงใหญ่นะ เขาหากะหาเมื่อเลินนะ หามันคือมือก่อนนี่แหละ เขาหาละ เจ้าเอาก้อนละลงใหญ่มันเดี๋ยวเขาเลาะมาหาพี่ทุกคนเลย นี่พี่เถอะ ใหญ่ใหญ่ทั้งหมด อ่อนขนาดทุกคนเลย มันไม่โสดนะ นี่
ปลาลูกยิบเนี่ย
งามเต็ม
ได้บ่ได้
ฮะลากวันนั้นดิฮะ นี่ในหลายเต็มไปทุกคนเลยแต่เนงมาทั้งหมดนะ แถวด่านนี่ทุกคนเอ้ย แถวบุ้งนี่มันล่ามมันออกนะ เนงมัน
ก็
มันจม โอ้ยเสียบเกือบล้มชนะ ไอ้ละเนงนี่อันนี้ อ่ะตัวจำดินนั่นดิ เอาแล้วพอสิโลไปหาอีกทุกคน มีมันเนี่ย เดี๋ยวเราหาเลย มีเป็นโป่งที่ว่าคนมีหาควายกินทุกคนเลย ควายมันดึงกินนะ
ควายกินตัว
น้าว่าจะควาย เขามีเอากะ ได้ดงยาวก็มีเขาเห็นเอา แล้วก็ควายดึงกินตามอันนั้นดูสิ เดี๋ยวเขาลงมาแต่หาพระนี้ทุกคนเลย เดี๋ยวจะไปกัดสิไปหาพระนั้นต่อนะ เพราะว่า เขาก็หลายเต้ไปได้ ทำไมเขาก็ แต่เน่งมัน เน่งน้ำไม่สดนะควายก็แซ่ หาไปหาโลบ้านนะ พูดบ้านนะ ทางหน้าครับพูด ควายแซ่มีมันเนาะ แต่นี่ไผ่ล่ามาก่อน เดี๋ยวเขาเก็บพักอันที่มาโลกอีกก็ทุกคน ฮะเดี๋ยวเลยนะ มันให้ป้า โอ้ยรีบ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 ขี้ตมขี้ตม
นี่เอาไว้เนาะ
เออเด็กฮักเอาลูกล่า ลายเต็มนะ
นี่น้ำตั้งวูเวอร์อยู่
เพื่อกระตานะ เห็นดูก็เอานะมาหากินมานี่นะ
น่ะนะเตอะเตอะเดี๋ยวนี้
มาหาก้อนนี้กับน้าบ่าวเจ้านะเขาหาก้อน ทุกคน หลายตึกเมื่อเท่าวันนี้บอกคือว่ามีอีเด้ แต่เห็นอยู่พุ่นมาแล้วต้นนาทางหลังพุ่นแล้วก่อมันนะ น้าจะมาโลกกินกับเจียวปลา
กระพูด
สปัดกาเลาะมือแล้วทุกคนเอ้ยได้หลายเต็มก็พอแก่งแล้วนะ แล้วก็ไปสปัดก็สิได้ไปเอาผักแวนอยู่แคมเซ่นะ แล้วก็สปัดก็สิได้ไปหาหน่อไม้อัน ที่ปูไว้นะมีกะ ไปเบิ่งก่อน พอได้ตื่ม ก็เจ้าหาก่อนละ แต่พ่อแกงก็เลยกะสิไปหาหน่อไม้นั่นตื่มนะมันได้ไปได้กลับไปเบิ่งน้ำเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเอาผักแวนก่อนมากินกับแกงหน่อไม้นะ นี่แหละเซ่ตัวนี้ตัวเดียวสปัดมาช้อนกุ้ง น้ำเขียวลืมๆ คนทำมาหอดผักแวนละ เดี๋ยวสิเอาผักแวนก่อน
นี่เดี๋ยวเอามาให้ฟังตื่นบ่
งามดิ
นะโอ้ย
งามนุ่ยโจะทั้งหมดเอาละ ตัว
จะได้เลิกอะไรนะ
ดึงเอาเนื้ออ่อนๆมันนี่แหละ มื้อแรกนะเจ้ามื้อนอนบ้าน อยู่นอนบ้านนะแกงแล้วก็แกงชุกเอามา แกงทำไม
หัวเยอะมานอนที่นอนห้องก็ตา
เอ๊ะ นอนก็นอนนอนอยู่ที่นี่
พักเว้นนี่ค่อยมักมัน
อ่อนนอนละอยู่ได้มึงทุกคนสปัดก็เอาเลยแล้วนะสปัดก็สิได้มือนะเพราะว่าขำเตือนสปัดก็สิได้ไปขุดกระปูแดงต่อนะ เพราะว่าวันนี้สปัดสิแกงที่กระปูแดงได้ไปได้กลับไปขุดมาก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำดีแล้วไปน้องเดี๋ยวสปัดกามาฮอดเถงนะสปัดกาว่าสิไปหาขุดกระปูแล้วก็มาเบิ่งหน่อไม้ก่อนนี่ทุกคนพอได้ตื่มนะ เพราะว่าสปัดกาหาหน่อไม้เมื่อกี้น่ะมีได้หลายไปเลยนะ เดี๋ยวมาหาหน่อไม้ก่อนนี่ตื่มมีกลับมาเบิ่งน้ำเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้แล้วก็สปัดก็สิได้ไปหาขุดกระปูแดงมาเสิร์นะ ได้ตัวนึงสองตัวก็เอานะพอได้ขึ้นนะ เดี๋ยวมาเบิ่งมันละมีบ่ มีทุกคนเอ้ยตัวโตดูตัวใหญ่ทั้งหมด ดงนี้ก็ มองใหญ่ทั้งหมดนะ นี่ก็ นี่ก็ เอาเติมจากโดงยังชงโดงก็พอนะ
อันนี้จะนะเอาบ่ ตาตูด
สองสามตัวโตเนาะ
นี่ก็เฮ็ดได้บ่นะบักขลานน่ะ
ได้ค่ะ ก็เลิกนานเคยเฮ็ด เดี๋ยวสับทำไมก็ ดงนี้จะใหญ่ไหมเนี่ย
จะฝังดินนะแซ่บหน่อยเนาะ
เดี๋ยวเอาดงนี้มา มึงนะครับก็ เนาะ นะสับกระดง ถึงสองดงก็พอแล้ว โอ้ได้ประโยชน์ละ ได้ประโยชน์ละ ไม่พอละ ถมไหม เดี๋ยวพวกปูแดงโตนะ นี่มัน ตึงนี่ก็พอแกงละได้ดงใหญ่ดงนึงละ เอาสองดงพ่อนะทุกคนเอ้ยเพราะว่าเฮาได้หลายเติบละเฮาเอามือตื้มดูซิเดี๋ยวสปัดกาสิได้ไปหาคุดกับปูแดงอยู่อัน แคมหน้านี่นะทุกคนเราเห็นแล้วหูมันเดี๋ยวเฮาลองคุดว่า มีกับเบิ่งคำเดียวทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเฮาคุดมันก่อนนะ ที่เลิกก็เลยอะ ที่แล้วแต่บางหู หูก็เลิก คุ้งนะทุกคนเลย คุดนั่นก็คุ้งนะ
เออเนาะ อ๋อกระปูใหญ่เลย
นี่กุ้งนะคุดตื้นๆนึงนะ แต่ปัดคุดน้อยๆนี่ก็คุ้งนะ ตัวผู้บ่วะ ตัวแม่บ่ เอาคู่มานุบ คู่มาตั้งอยู่บนนี้บนนั้น
กลับเลยนะอย่า
โอ้น้ายามครบแล้ว ตีมันหล่นมาแล้ว นี่สองคนคือก้าแล้วทุกคนเอ้ยรถได้เพิ่นมานำ คุ้งนี่แล้วนบเอ้ยตัวมันเงื้อเนาะ
พุ่งละ
มันไป
จับเลยนะอย่างนั้นน่ะ
มันไป โอ้ยตายานแล้ว โอ้โอ้โอ้
คุดกับปู คุดกับปูไปจับมันก็ไปขึ้น
ปูกามเอา กูหล่นมันตีนแล้วนะ กัดตีนมันตีหล่นนี่ละ นั่น ขาดตุ๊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 ดเลย นี่ตัวมันไงนี่ตัวก็เลย ตัวแม่ละ มันจะคิดดินมั้ง
บางหูก็มันซ้อนก็ไม่บ่อยนะ
ไม่อยากซ้อนแล้วงานนี้นะ สองผู้วิ่งเดี๋ยวเราสปัดมาคุดแล้วมันก็ มันนี่บ่ คนหุ่นนี่ก็คุดคุ้งแล้วนะเห็นแล้วกระปูค่ะ ปัดลองจกมันก็ เออตึกกามันลดยกมาแล้วกัน เอ้ย
แล้ว
นี่ <laughs> ตัวนี้ตัวน้อยนะตัวผู้ ได้สามตัวแล้วทุกคนเดี๋ยวเฮากับพ่อแล้วนะเดี๋ยวเฮาสิมือแล้วนะเพราะว่าคำแล้วสิมือหาให้อยู่ให้กินแล้วทุกคนเลย มือใบหน่อไม้นะ เดี๋ยวเฮามือก่อนทุกคนตอนนี้ก็สปัดก็มาหัวเทกันนะ กระปูแดงเขาก็ได้สามตัวแล้ว
เสื้อผมกา
เดี๋ยวเฮามาเทาะหน่อไม้ใบก็ทุกคนเลย เอา
มา
ผู้เจ้าอันเอาผ้ามกยึดนั่นเลย ปลา
มึงเอามาแล้วเถอะเอาเลย
ได้หลายเต็มนะ
มีดนะ มีดผ่าหมู พี่เห็นมีดได้
อันนี้ก็เออหลายๆเติบนะ
มันเสียบใช่ปะ
ให้ลงง่ายในช่วงคำโดงนะนี่แต่แหนงมันแหนงหน่อไม้สดอันนี้หน่อไม้ น้ำไผ่หวานนี่หน่อไม้อัน
โอ้โห
เล็กน้องทุกคนเลยลายหน่อไม้สายพันธุ์
ทำไม
ที่จะปัดกับคำละ ลานก็มือนะแต่ก็ว่าลานก็ท่ากินนะลานก็มือนะ
นี่ เอ้ยโม่ เอ้ยโม่แม่ เอ้ยโม่แม่ เอ้ยโม่ เอ้ยโม่ นี่ นี่ เอ้ยโม่
ตัวเต้ามันก็เหี้ย อย่าไปเฮ็ดไปละ เฮ็ดไปเด้อ
แม่แกชื่อมั้ย
แม่จะได้ไหมบ่
ให้เลยบ่
เอาไหม เอาตัวใหญ่ก็หมูนะ นี่ทุกคนตอนนี้การสปัดกับใบแล้วนะได้หลายเต็มนะจะปัดกับซีได้ล้างแล้วก็ซีได้ผ่านแล้วก็ซีได้ต้มแกงนะเพราะว่านี่ก็ค้ำแล้วนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สิได้ผ้าแล้วหน่อไม้ดูน้อยที่จะปัดสิลองผ้าแกงแล้วมึงนะ เพราะว่าสปัดก็ยังไม่เคยกินแกงหน่อไม้อันโซดเทือนะสปัดมันแต่เคยกินแกงหน่อไม้บุ่งหน่อไม้กระซะทุกคนเลย มาอยู่พี่ได้กินแกง หน่อไม้โซดนะ แต่เกิดมาสปัดก็ยังไม่เคยกินนะหน่อไม้อันนี้นะ ก็จะว่ากินได้นะ แต่สปัดก็สิลองมากินเบิ่งก่อน มันนี่มีกอหน่อไม้บุ่งทุกคนเลย มันนี่มีกอหน่อไม้ไหลแถวนี้นะมีแต่กอหน่อไม้โซด เขาจะจูดแล้วมันป่งนะ แต่บาสิลงผ้าแล้วก็ต้มแล้วเบิ่ง ต้มสีเหลืองๆนั่นนะ ว่ามันจะขมบ่
มีแล้ว
เออเดี๋ยวแม่ไม่ผ่า
นั่ง
เดี๋ยวสปัดก็ตอนนี้ก็ล้างแล้วจักแล้วนะสปัดก็สิมาล้าง ต้มก่อน
โทษใช้แห่ ขึ้นมาใต้เท้าแท่นต้นไหวเหือครับไปละ
พอดีกินใช่ไหม สปัดก็สิได้ค้างหม้อก่อนนะ ส่วนตัวนี้ก็สปัดกระปรุงแล้วนะ เดี๋ยวสปัดก็สิได้เย็นน้ำก่อนนะ จืดแล้ว เดี๋ยวเราไปตามมาคิดเจอกันทุกคนเลย คิดกับตามมาคิดห้าวใช่ไหม เดี๋ยวซื้อเป็นโน่ก็ทุกคนเลย ตรงนี้น้ำตาลนะ ซื้อน้อยนึง เอาความโน่มัน เอาเป็นโน่ เอาจะซ้อนเต็มๆเลยนะ มันจะปัดสีได้ค้างหม้อขึ้นนะทุกคนเลย เดี๋ยวเรามาซื้อน้ำจะน้ำพร้อมเดียวเลยนะทุกคนเอ้ยซื้อน้ำจะน้ำก็สีได้ค้างขึ้นเลยนะ เพราะว่าเขาต้มจืดแล้วเขาซื้อพร้อมเดียวเลยกับปูแดงกับสปัดก็ซื้อพร้อมเดียวเลยนะ เลยก็สิได้ค้าง เดี๋ยวเขาค้างขึ้นเลยนะ เออสปัดลืมซื้อปลาแดะ ซื้อปลาแดะก่อน ซื้อไปต้นๆเลยนะ ซื้อน้ำนี่ ปัดลืมซื้อสะเงะหน้าอันนี้สะเงะหน้าอัน เอ็ดห้าวไว้นะ แต่ปัดไปได้ซื้อผักคะนะเพราะว่าหาก้อนนี่ซื้อละ มีแซ่บคนเลยนี่จะปัดจะลองซื้อสะเงะหน้าก่อน เดี๋ยวถ้ามันพดก่อนป้าทุกคนเอ้ยเดือดแห้งละพดแห้งละ เดี๋ยวสปัดก็สิได้ปรุงก่อนนะสปัดก็หิวข้าวเลยมาปรุงก่อนทุกคนเอ้ย เดี๋ยวผมปรุงหม้อก่อนนะ ว้าต้นไม้ก็อ่อนขนาด แกงใส่กระปูแดงส่งทำตัวนะ เดี๋ยวเอามาตักแกงกันทุกคนเลย เดี๋ยวมาตักแกงกันทุกคนเลย หอมกระปูแดงอยู่เลย รักแล้วทุกคนเอ้ย แกงหน่อไม้เฮากะกินกับผักเวนนะผักเวนก็เอาแค่มซี่ง่ายๆถึงว่าทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะ อืมครับ
มาเด้อจีเด้อกินข้าวกันเด้อ นี่ก็สปาแกงไม้ชุกินนี่นะ
สองคนของความเป็นมือนะ
อีกสองคนคือก้าวพี่น้องเอ้ย ก่อนน้องสปองไม่นอนรับไปเป็นดินเป็นมือเป็นมือเป็นนอนเลยนอนรับ หายหน้าคือก้าว
มาเลยพ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำเดียว แกงหน่อไม้ เดี๋ยวล่ะ
ว่าเธอจะได้พาดำน้ำมือ
เอาให้ช่วยฉัน แซ่บน้องปองน่ารักด้วย อีกสองคนก็พอสิข้าม
ผมเราก็สุ
อืม แหวน พ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็สปัดก็กินข้าวกินน้ำอิ่มมันนะคือเตะกรวยฮ้อนเอากันนั่น แต่สปัดก็สิได้ไปหาอ้ำน้ำอ้ำในก็เพราะว่าค่ำมืดละสปัดก็กินข้าวอาบน้ำสปัดก็กินข้าวแล้วสปัดก็สิได้ไปหาอ้ำน้ำนะคลิปนี้กะสิได้จบเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปหน้าวิดีโอหน้ากับพบกับสปัดใหม่